ทอล์ก-กะ-เทย Tonight สัปดาห์นี้พบกับ
ซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ เรื่อง cast เขาไปเจอเรายังไงอ่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยเข้ามาเลยสุขุมวิทสามเอ็ดแล้วมาลงหน้าปากซอยสุขุมวิท
เออ
แล้วก็เดินเข้าไปจากปากซอยสุขุมวิทครับ
ซึ่ง
ซึ่งมันอยู่มันอยู่เกือบเพชรบุรีครับผมลึกเข้าไปจักรแล้เปียกยัน
ซึ่งนึกภาพ
มาถึงก็โมโหเขาพี่ไม่บอกให้ผมนั่งมอไซค์เข้ามา
แล้วเขาทำไง
เขาก็งงก็ว่าอ๋ออ๋อโอเคนั่งก่อนนั่งก่อน
โบจอยไทรอัมคิงด
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉัน
แฟชั่นในยุคนั้นของ Triumph Kingdom เป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ดูกันด้วย
รักรักรักฉันไปเมื่อไรเลยแอบไปคิดคิดคิดถึงเธอไม่ยอมหาย
ทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งทาง GMM 25